That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday.
ค่ะ สวัสดี Vlog วันที่ สิบสอง แล้วนะคะ ก็ตอนนี้กำลังจะไปเรียน ตื่นตื่นตื่นก็ถ่ายสักหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังจะออกไปเรียนนั่นเองเนาะ ก็วันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไปเรียนก่อน ค่ะ ก็ตอนนี้เลิกเรียนแล้วเที่ยงพอดี เที่ยงตรงเลยกินข้าวยา เห็นไหมนี่ข้าวอะไร กึ๋นแก้วชอบกินกึ๋นนะคะ แต่ว่า กรรมเป็นผลของการกระทำจริงๆ น้ำหนักขึ้นนะคะ ประมาณ ถ้าสมมุติว่าเทียบกับก่อนกลับบ้านก็ขึ้นประมาณหกขีด แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนที่น้อยที่สุดคือ ห้าสิบห้าจุดห้า นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณโลนึง <laughs> ต้องลดน้ำหนัก ก็วันนี้ก็จบ Vlog เพียงเท่านี้ละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรมาก แล้วก็เหมือนจะไม่สบายด้วยรู้สึกแบบ เซ็งๆ แบบน้ำหนักขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกแบบ อืม ก็จบ Vlog เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครมาดูก็ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี Vlog วันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ก็ศุกร์ สิบสาม นั่นเอง ก็วันนี้นะคะ ไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว ไม่ได้สวัสดีตอนเช้าเนาะ กำลังออกฮูลาฮูป ฮูลาฮูป ฮูลาฮูป ก็คือต้องออกกำลังกายแล้ว น้ำหนักขึ้นดู บวมเชียร์หนึ่งกิโล ก็คือแก้วเป็นคนประมาณว่าอ้วนง่าย อ้วนคือมันขึ้นเป็นขีดนะ ก็คือถือว่าไม่ได้อ้วนง่าย แต่ว่ามันพอมันขึ้นเป็นขีดอะ เวลาลดลงอะ ทีละขีดมันยากมากเลย สำหรับแก้วก็คือแบบ ก็จะเห็นว่าเว่นเวอร์นิดนึง เพราะว่าแก้วลดน้ำหนักแบบน้ำหนักมันลงยากมากอะ คือแบบพอมันขึ้นอย่างเงี้ย มันก็เลยน่าตื่นเต้นแล้วมันก็จะลงยากนะคะ ก็เลยต้องออกกำลังกาย แล้วตอนนี้ก็ชงกาแฟ อยู่ตรงนู้นอะมองไม่เห็นหรอกอ่านะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนเมื่อวาน ก็เลยจะรวม Vlog กัน สองวันหรือสามวันเนี่ยแหละ ก็ศุกร์เสาร์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเลยสี่วัน เพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าวันศุกร์ไม่มีเรียนนะคะ ก็อยู่แต่ห้องแบบเนี้ย เออ ก็นอนดู และจะบอกว่าคิมทันจบแล้วด้วยนะคะ ก็จบดี จบแบบเออฟินอะ อืม ก็รู้สึกว่าฟินแบบ ทั้งหน้าพระเอกทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบสุดยอดนะคะ เป็นติดอยู่ตอนนี้นะ ก็เลยชอบมาก แล้วตอนนี้ก็จะเล่นฮูลาฮูปไปสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ว่า จะเล่นได้นานไหมเนาะ <laughs> ก็กลับมาเล่นอีกครั้งไม่ได้เล่นนานแล้วหลายเดือนละประมาณ สี่ห้า เดือนได้ ตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็อาบน้ำกำลังจะถ่าย รีวิวในกองอยู่นั่นก็คือ เขาเรียกว่า ยี่ห้อ Number Seven นั่นเองเป็นสกินแคร์ที่แก้วใช้อยู่ มานานแล้วนะคะ ก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ทำผมให้มันดูดีกว่านี้หน่อย เพราะว่าปล่อยผมมาแล้วแบบ เพิ่งสระเองนะ เออ แต่ว่าดูดิ หยิกยอ เอ้ย หยิกยอ หยิกงอ หยิกงอ หยิกจอ เอ้ย หยิกงอนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ถึงจะเซ็งเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็อยากจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มีร้อยกว่าคลิปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบคลิป สี่สิบกว่าแล้ว อืม ก็เดี๋ยวจะถึงห้าสิบเร็วๆนี้แหละมั้ง นะคะ ก็จะว่างบ่อยนิดนึง เพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ทำงาน เออ แล้วจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ได้ฝึกงานแล้ว ก็คือไม่ใช่ได้ที่ฝึกงานแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะโอเคตกลงกับที่นี่ไหมนะคะ ก็คือเมื่อเดือนก่อนนู่นนะคะ แก้วได้ไปแบบ ไปโรงแรม โนโวเทลนะคะ ที่ตรงแพลตินัมข้างๆแพลตินัมอ่ะ เออ ไปสมัครกับเพื่อน เพื่อนแบบว่าอยากไปเป็น reception เราก็โอเคไปด้วยกันเนาะ ก็ไปฝึกงาน พอไปฝึก เอ้ย ไม่ใช่ไปสมัคร เออ ก็เขาก็บอกว่าดัดฟันอย่างเงี้ย เป็น front ไม่ได้ ก็คือเป็น reception ไม่ได้ ก็คือพนักงานต้อนรับ เออ อะไรเงี้ย หน้าโรงแรม อะไรเงี้ย สวยๆ อะไรเงี้ย ก็คือดัดฟันเขาไม่ให้ ไม่ให้ฝึก ถึงจะแบบฝึกงานเงี้ย ก็ไม่ให้นะคะ ก็เลยเลือกอีกอันนึงเป็น เอช อาร์ นะคะ ก็เลย เอช อาร์ ก็คือเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลอะไรอย่างเงี้ย อืม ในโรงแรม ก็เหมือนดูแลพนักงาน เออ เราก็สมัครไป แล้วตอนสัมภาษณ์นะคะ คือเขาจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม เราไม่ได้เตรียมตัวและไม่เก่ง เออ เพื่อนเราสัมภาษณ์แบบ เออ เขาชมว่าผ่านอะไรเงี้ย แต่พอเราไปนั่งปุ๊บ สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ เราก็ฟังเขาออก เราก็ตอบเขาไป บ้างแล้วคือมันตอบไม่ได้บางอันคือแบบเราฟังออกแต่เราตอบภาษาอังกฤษไม่ได้คือเนี่ยคือแบบเซ็งมากอะแล้วก็สัมภาษณ์ไปเออเขาก็แบบเออค่อยๆถามเราก็ค่อยๆพูดค่อยๆพูดไปเออเราแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมาอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เมื่อวานนี้เพื่อนก็เลยโทรไป ถามว่าเออส่งได้ไหมเพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่ารับเลยนะเพราะว่าเพื่อนเก่งมากอะไรอย่างนี้เขาก็รับเพื่อนไปแต่ทีเนี้ยแกก็กะจะโทรไปถามวันนี้แหละว่าเออว่ายังไงคะจะรับรับหนูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อเช้านี้เมื่อตอนเก้าโมงนี้เองลืมเมาส์ก็คือเขาโทรมาติดต่อมาว่าเออเนี่ยที่โรงแรมเรารับคุณนะคะอะไรอย่างนี้รับคุณเข้าฝึกงานแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีที่อื่นที่แบบอยากจะไปมากกว่านี้นะคะก็เลยก็แบบว่าให้บอกก่อนล่วงหน้าว่าเอออาจจะไม่ฝึกที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยก็คือมีที่รองรับแล้วนั่นเองก็จะฝึกเดือนมีนาแล้วก็เมษาสองเดือนนะคะก็เลยดีใจก็ เออเขาติดต่อกลับมาเนาะแต่ว่าแก้วว่าจะหาแบบที่ใกล้ๆแถวนี้ก่อนเพราะว่า อยู่ไกลเหมือนกัน แต่ว่าเรายังมีเวลาหาใช่ไหม เขาบอกว่าสามารถส่งแบบว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ส่งใบไปทีหลังได้ ก็คือแบบว่าใกล้ๆจะ แบบก่อนเดือนนึงก่อนฝึกเงี้ยค่อยส่งไปอะไรเงี้ย ก็เลยเขาไม่เร่งเราอะไรเงี้ย ก็อืมดีใจนะ ก็เช้านี้ก็ศุกร์สิบสามก็มีอะไรดีๆแต่เช้านะคะ ก็เดี๋ยวจะไปม้วนผมแล้วก็จะถ่ายคลิปสักหน่อย ตอนนี้สองทุ่ม เอ้ยสองทุ่ม สองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยว แดดหมด เราใช้แดดธรรมชาติ ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปเนาะ ก็ตั้งกล้องไว้อยู่ตรงนี้ชุดนะคะ แล้วก็นั่งคุยกัน เมาท์มอยสักพักหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่า ยาวไป ยี่สิบ นาทีเลย ก็ต้องตัดออกให้เหลือนิดเดียวนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ แล้วก็ตอนนี้สามโมงสิบห้าแล้วนะคะ จะทำอะไรดีนอน ก็ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เดี๋ยวจะตัดตอนเย็น เพราะว่าชอบทำตัดคลิปตอนเย็นเนาะ อย่างที่รู้กัน ก็เดี๋ยวจะมาทักทายใหม่เนาะ วันนี้ใส่เสื้อที่แม่ตัดให้ด้วยยา นี่แขนตุ๊กตานะคะ ก็ how to แต่งหน้าตุ๊กตานั่นแหละนะ ก็ยังใส่อยู่นะคะ ก็ไปหาดูกันได้
ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ หลังจากที่ถ่ายคลิปไปก็ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็ยัง กินไปนิดนึง กินข้าวเหนียวหมู กินกาแฟ แล้วก็ กินขนมห่อหนึ่ง หิวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินอะไรดี เออ การลดน้ำหนักมันยากมากเลยนะ นี่เดี๋ยวให้ดู คิมทันจบเมื่อวันนี้ จบวันนี้ จบเมื่อวาน แต่ว่าเราเพิ่งดูวันนี้ตอนจบ ก็รูปนี้หล่อมากเลยอะรูปที่จบที่อะไรนะ ที่หิมะเยอะๆ เออ คือแบบ หล่ออ่ะ เออ แล้วก็ทำให้เราอยากไปเกาหลีมากมาย ทัวร์ก็แพงไปดูราคามา ก็คือแบบ โอ้ต้องทำงานสักปีสองปีถึงจะได้ไปมั้งเกาหลีเนี่ย มันคงถูกสำหรับคนอื่น แต่มันแพงสำหรับแก้วมากเลย ก็เออ แล้วก็เพิ่งดูเรื่อง Pretty Man ที่จังกึนซอกเล่นไปเนาะ ก็ไปดูกัน ก็ตอนแรกมันจะตลกตลกหน่อย ตอนหลังๆมันก็จะมีดราม่านิดนึง แต่ว่าพระเอกกับนางเอกฮาทั้งคู่ แต่นางเอกไม่ค่อยเด่น แต่นางเอกนิสัยฮาดี ข้างห้องเปิดเสียงไอ้นี่แกร้องเพลงกัน คาราโอเกะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เดี๋ยวเล่นเน็ตอีกหน่อย เฮ้คิมทันโหเสียดายเออ ก็เดี๋ยวเล่นเน็ตแล้วก็หาอะไรกินกินอะไรดี ต้องนับแคล
ตอนนี้หกโมงแล้ว หกโมงครึ่งนะคะ ก็เอาคลิปที่ถ่ายวันนี้เข้าคอมนะคะ แล้วก็ชงกาแฟมากินตอนหกโมงครึ่ง เจ๋งมากก็คือตาค้างกันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ชงกาแฟเป็นแล้วนะคะ ก็คือไม่ขมเหมือนตอนที่กินครั้งแรกแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแก้วที่สองของวัน แต่ว่าใส่ไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่งกินข้าวไข่เจียวมา ก็ลดน้ำหนักมากเลยอะ เออ แต่ว่าปกติกินเยอะ เยอะกว่านี้เยอะนะคะ ก็พยายามหาอะไรที่มันถูกด้วย แล้วมันก็ แล้วมันก็โอเคนะ ก็ข้าวไข่เจียวโอเคนะ ฟองเดียว นิดเดียวแหละ อืม ไม่อิ่มหรอก แต่ว่าวันนี้จะพยายามไม่กินหลังทุ่มหนึ่ง เพราะหกโมงคงไม่ได้ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ ก็จะนั่งเล่นไปอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นฮูลาฮูป วันนี้เล่นไปได้ครึ่งชั่วโมง จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดรูปเห็นไหม นี่ ก็วันนี้เล่นฮูลาฮูปไปได้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวว่าจะเล่นอีก อีกครึ่งชั่วโมง รวมเป็นหนึ่งชั่วโมง วันหนึ่ง แต่ว่าเล่นทีเดียวเล่นไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปเล่นในแฟนเพจก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวมาเม้าท์มอยต่อคืนนี้ ก็ตอนนี้นะคะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อย ก็สองทุ่มสิบห้าแล้ว ไม่ต้องทายเลยว่าวันศุกร์อย่างนี้แก้วรออะไรอยู่ <laughs> อาจบางคนอาจจะไม่รู้ก็ต้องบอก ก็คือรอดูเจมส์จี เจมส์จี เจมส์จี นั่นเองนะคะ ก็เรื่องรักสุดฤทธิ์นะ ก็เปิด เปิดรออยู่ แต่ว่ายังไม่มา นี่ก็อาบน้ำมัดหัวนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ทำลืมว่าถ่ายคลิปไปนะคะ ก็ตอนนี้เขามีเหมือนว่ามีกิจกรรมฉลองปีใหม่กันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ข้างนอกก็คือเสียงดังมาก แล้วก็มีเพลง มีนู่น มีนี่ มีนั่นนะคะ ก็เราก็ปิดหน้าต่างแล้วแหละ แต่ว่าเสียงมันก็ยังลอดเข้ามาอยู่นะ ก็ไม่ได้ทำอะไร นั่ง นั่งอยู่ แล้วจริงๆพรุ่งนี้ต้องมีงานทำนะ ก็คือต้องไปทำงาน แต่ว่าพี่ พี่ที่ติดต่องานมา คือเขาประมาณว่าพูดแบบงงๆอ่ะ ก็คือเขาบอกแก้วว่าพรุ่งนี้ไม่มีงาน ก็คือไปแจกซอสอ่ะ เออ แก้ว แก้วไม่มีงานทำ ก็เลยแบบ เออ โอเค ไม่มีงาน ก็ ก็ไม่ได้แบบอะไรงี้ แล้วทีนี้ก็เมื่อตะกี้นี้ตอนวันทุ่มหนึ่งเขาโทรมา อีก อีกคนหนึ่งนะคะ โทรมาบอกว่า เออ น้องแก้วรู้ไหมว่าพรุ่งนี้มีงาน ไอเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเนาะ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่า เออ อัน คือแบบสื่อสารแบบผิดพลาดอะไรเงี้ย เขาก็เลย
อะไรไงประมาณว่าพรุ่งนี้ก็คือไม่ได้ไปทำงานแต่จริงๆแล้วว่ามันมีแต่ว่าพี่เขาบอกว่าไม่มีเออก็อดรายได้เลยนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็วันนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรือว่าจะจบ Vlog เท่านี้เลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ดูเจมจิแล้วก็จะนอนแต่ว่ากินกาแฟไปตารู้สึกตาจะค้างนะ นะคะก็เออ อึดอัดตัวด้วย แขน อ้วนอะคือแบบอยากผอมนะแต่ว่าไม่พยายามไม่อดเพราะว่าเคยอดมาแล้วกินวันละไม่ถึงห้าร้อยแคลเออสมัยสาวๆหนักสี่สิบห้านะคะก็กินน้อยมาก แทบไม่ได้กินบางวันกินส้มลูกเดียวอะไรอย่างนี้เพราะว่านอนตื่นบ่ายสามเออเราก็จะไม่เอาแบบนั้นแล้วเพราะว่ามันไม่ยั่งยืนแบบนี้ก็คือถ้าลดเร็วๆมันก็ขึ้นเร็วอะคือแบบ เคยน้ำหนักสี่สิบห้าใช่ไหมอยู่ประมาณ ไม่ถึงเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านี้แล้วก็ขึ้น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 อย่างขั้นบันไดเลยแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ห้าสิบสามนะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่ห้าสิบหกกับห้าสิบเจ็ดแล้วน้ำหนักมันขึ้นมาที่จริงมันห้าสิบห้ากว่าๆนะคะก็เออนั่นแหละรู้สึกเซ็งนิดนึงแต่ว่าก็พยายามต่อไปแต่แก้วจะไม่อดแบบอดอาหารแบบกินน้อยมากอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะมีแบบลดลงแต่ว่าไม่อดนี้มีมีอะไรห่วงสุขภาพตัวเองด้วยหรือเปล่าไม่รู้มันหิวไงถ้าเราพูดว่าอดยิ่งอดยิ่งหิวอะไรเงี้ยนะคะก็วันนี้จบ Vlog เพียงเท่านี้ละกันนะคะสำหรับ Vlogmas วันนี้วันที่สิบสามแล้วนะคะก็คืนนี้ถ้าใครเข้ามาก็ฝันดีนะคะ